ครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง My Purple ไปกับพี่ ก็เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมแหละวันนี้มาเล่น อาร์ วี เปลี่ยนเกมบ้าง เล่นเกม Free Fire บ่อยเกินแล้ว มาเล่น อาร์ โอ วี กันหน่อยดีกว่า ไป ไปเริ่มกันเลย ก็เป็นการกลับมาเล่น อาร์ วี เนาะ ซึ่งผมก็หลักๆก็เล่นไม่กี่เลนละ นะ เปลี่ยนเลนแป๊บ นี่เลย น่าจะได้อยู่แหละมั้งนะ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่หาทีมได้เลยแล้วกัน โอเค หาทีมแล้วละ มา โอเค ทีมเราก็ เอ้ย ฝั่งนู้นเชี่ยบอท ใช่แน่เลย แน่ๆบอท ร้อยเปอร์เซ็นต์คือบอทนะมั้ง โอเค ได้เล่นป่าตามสัญญาแล้ว ได้เล่นป่าตามสัญญาเนาะ นี่เลยบัตเตอร์ไฟ เอา skin นี้ไปแล้วกัน skin Star Wars นี่แหละ skin Star Wars นี่แหละ
My master. Sharp knives finish the job.
อุ้ย skin นี้ก็สวยนะ ทำเป็นเล่น โอ้โห กูเห็นอะไรสีดำ เมื่อกี้กูเห็นอะไรสีดำ เมื่อกี้กูเห็นอะไรสีดำ
My train.
สามร้อยคูปองเลยว่ะ อันนี้
Kill
ร้อย
everyone.
ร้อยเจ็ดสิบห้าคูปอง
My master will be satisfied.
อันนี้อะเท่าไหร่ อ๋อ อันนี้กิจกรรมแน่เลย
My train.
อันนี้ก็กิจกรรมนะ นี่แหละ เรา เราก็มีแค่ skin นี้แหละ ไม่มี skin อื่น มีแต่ skin นี้ skin เดียว ทำไงได้อะ เรามี skin เดียว โอ้ย เอ้ย โอ้ ฝั่งเรามีแวน แก๊ก แล้วก็
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
ตัวอะไรวะ
โอ
ลืมชื่อเหมือนกัน มันชื่ออะไรนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อะไรวะ กู กูอ่านไม่ออก ไอ้เหี้ย อ่านไม่ออกไอ้เหี้ย ไปเราก็รอ
No matter how long it takes, I will find you.
บัฟป่าเกิดนะ รอบัฟป่า เกิด เดี๋ยวปรับเสียงหน่อยดีกว่า ปรับเสียง ปรับเสียง เอาเป็น ตอนนี้ โอเค อ่ะ ก็ฟาร์มป่ายาวๆ หรือไม่ ไม่ละ ไม่ยาว
Anything into a weapon.
อืม เรียบร้อย ต่อไปวับบู โอเค skill สองมาแล้ว
My anger
ไป ตีไปยาวๆ
greatest strength.
อันติมากูทืบหัวแตกหมดอะ <laughs> มันต้องอาเลนด้วย มันต้องเล่นอาเลน อันติมาคือเอาแทบไม่มีใครเอาลง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ชึบ โอ้โห ขยันนี้เนาะ มึงจะหิวป้อมไปถึงไหน
The target is close.
ไม่ได้นะ กูไล่แป๊บ
Sense it.
โห หนีเข้าป้อมไปเลยว่ะ โอ้โห เฮีย มึงมาแบบนี้พ่อมึงเล่นไปสัตว์ เหลือ
Blood.
ให้ตายเถอะพระเจ้าไข่ทอด
เลนกลางของเราถูกโจมตี
มึงรอกูเวลสี่กันเถอะ มึงตายแน่ไอ้เหี้ย กูทืบหัวแตกมึงแน่ กูสับหัวแตกมึงแน่ไอ้เหี้ย กูแค้น
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
กูแค้น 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 <laughs> อึ๊บเว้ย ไปไป
Your team has destroyed a tower.
นี่แหละ อันติมาแล้ว
An enemy
อย่างแรกไปเอาเด็กโง่นั่นก่อนเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ข้อหาทำกันได้ลงคอ
An enemy has been defeated. No matter how long it takes, I will find.
โอ้โห ไอหมีแค่นี้แม่งน่ารำคาญว่ะ
No escape! An enemy has been defeated. Nowhere! You have defeated an enemy.
เรียบร้อยตายหมดอะ จังหวะนี้ อึ๊บ โอเค
My anger is my greatest strength.
แล้วเราก็ต้องไปเอานี่ต่อ ไปเอาโมเชียทางนี้ไปไม่ได้นี่หว่า ลืม ไปเอาดาร์ก อืม เฮ้ย เอามังกรทองก่อนน่าจะดีกว่า เฮ้ย ทรงไม่ค่อยดี ไปช่วยเพื่อนก่อนดี กว่า
The target is close. I can sense it.
ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน
Double kill!
ไอ้เชี่ยดับ ดับเบิลคิว เอาจัดเลยเพื่อนกู นึกว่าทรงไม่ดีที่ไหน ทรงดีกว่าปกติเยอะเลย สุ่มทีมไปไม่เคยเจอทีมไหนดีเท่านี้มาก่อน
No escape!
ไปเราก็มาตีมังกรทองดีกว่า โอเคไปต่อไปก็ตี dark ต่อนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
นี่นะแล้วเราก็ไปเอา dark ได้พอดีอยู่ พอดีเวลาน่าจะพอดีเลยกำลังดี
An enemy has been defeated.
เออไปไปตียาวๆจังหวะเนี้ยตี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 เลยตีรัวๆกดตีรัวๆโอ้โหต้องนิ่งเลือดสู้หน่อย
Legendary.
อืมก็โอ้โหแรงเหลือนะแรงเอาเรื่องอยู่นะ
Your team has destroyed a tower. Get down! Here comes the wind. I will not.
โอเคไปไปไปเมื่อฝั่งเรามีแวนชิวละทีเนี้ยมีแวนชิวเลยสับหัวไม่สักทีดิแม่งน่ารำคาญชิบหายเลยตัวเนี้ยโดยเฉพาะตอนที่แม่งเสกแพนด้ามาเนี่ยตรงนี้ก็ปล่อยให้เพื่อนตีป้อมแตกไปแล้วก็กลับมาเติมเลือด
My anger
โอเค
is my greatest strength.
เอ้ยเดี๋ยวไปช่วยแวนดีกว่าเผื่อแวนไม่ไหวแต่หน้าแวนน่าจะไหวโอเคใช่แวนไหวต้องดูของแวนหน่อยโอ้โหไอ้เหี้ยแวนเอาของได้สามชิ้นแล้วไม่น่าแล้วทำไมทะลวงป้อมเร็วจังไอ้เหี้ยจริงมันม่วงกูตายโหแวนกูเอาจัดเลย
Has destroyed a tower. An enemy has been defeated. No escape. You have defeated an enemy.
เออไอ้เชี่ย
Your team has destroyed a
ไอหมีแพนด้าเชี่ยกูเกลียดหมีแพนด้ากูเกลียดหมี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 แพนด้าอืมเลนกลางก็กำลังดีเลนนี้ก็กำลังได้เดี๋ยวเราจะตอนเราเกิดปุ๊บเราเดี๋ยวเราจะไปเอามังกรทองก่อนแล้วค่อยตามด้วยดักเพราะมังกรทองมันเกิดก่อนคลิปบุกมาแล้วเออใช่เกมนี้น่าจะทรงค่อนข้างดีนะเอ้ยเดี๋ยวไปแจมวงวงบนดีกว่า ไปแจมวงวงไปแจมวงบนเผื่อแบบมีตัวใกล้ตายแล้วกูไปโป๊ะหัวสักทีอะไรแบบเนี้ยโป๊ะหัวทีเดียวกูได้โป๊ะต่อเรื่อยๆ แน่ๆ
The target is close. I can sense it.
ไอ้เหี้ยแวนแหลมจัดอะไอ้เหี้ยแวนแวนกูรอดได้ไงวะแวนกูแม่งไม่ธรรมดาวะ
Double kill.
โอเค
Triple kill.
มา
No escape.
ไปไปยาวๆเหมือนเนี้ย
Out of nowhere. Out of nowhere.
กระโดดไปไปมาๆแบบนี้แหละดีสุด
Stop. Dragon and Slayer have evolved. No escape.
อุ้ยอุ้ยเหี้ยแรงแรงแรง
ออกไปแล้ว
ไม่ยิงกูไม่โดน ฮ่าฮ่าไอ้เหี้ยไอ้กระโปกไอ้กะโหลกกะลา
No matter how long it takes, I will out of nowhere. You have defeated
อันติกูอยู่ไหน
Team has destroyed a tower.
กูอยากกระโดดจ้ำกระหม่อมโอเคไม่ต้องละจบละจบง่ายทีแบบเนี้ยโหดูท่านอนดูท่าตายฟอเรนอนาถจัดเลยถ้าตายฟอเรนก็อย่างอนาถเลย
My master will be satisfied.
หนึ่ง ใครเอ็ม วี พี กันเลยแวนใช่แวน เอ็ม วี พี ให้ตายเถอะก็ไม่แปลกละมั้งนะอืมไม่แปลกละเฮียแม่งเอาขนาดนั้นเลยเฮียแวน เอ็ม วี พี อ่ะโอ้ยไอ้เฮียเน็ตกากเน็ตกากไอ้สัสเออสามคิวเออดีอยู่โอ้ยเน็ตเน็ตเน็ตกากเอ้ยกาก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 มากไอ้เหี้ยกากสัสๆเลยเน็ตก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม